ฝากช่องขายที่ดูที่ .คอม ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดทั้งหมดให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับครับ
ครับสวัสดีครับผมปรีชานะครับจากช่องขายที่ดูที่ .คอม นะครับวันนี้ผมมาลงพื้นที่นะครับ ดูพื้นที่อยู่ที่ ตรงนี้กบินทร์บุรีนะครับเนี่ยคลองเส้นนี้คือเป็นฝายฝายน้ำล้นนะครับตรงนี้ฝายน้ำล้นล้นลงใต้คลองนี้ไปทางนี้ ที่เราจะอยู่ขวามือนะครับ ตรงสวนปาล์มครับนะที่เราจะติดติดคลองเส้นนี้เลยนะครับ มีน้ำตลอดทั้งปีนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูกันเป็นที่สวนปาล์มทั้งสวนเลยนะครับ มีทั้งหมดสิบกว่าไร่สิบสองไร่นะครับ ใครต้องการที่สวนปาล์มนะครับอย่าลืมนะครับแปลงนี้น่าสนมากลองดูเดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปภายในพื้นที่นะครับ ครับนี่ก็คือ คลิปที่สองนะครับผมปรีชานะครับจากช่องขายที่ดูที่ .คอม ครับมีไฟฟ้าอยู่หน้าที่เลยนะครับ แล้วก็ซ้ายมือเราเป็นป่าปาล์มนู่นสี่เสาไฟฟ้าหนึ่งสองสามสี่เสาไฟฟ้านะครับ เข้ามา เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับด้านใน เนี่ย โอ้กำลังเก็บเก็บของน่าดู ผักใช่ไหม <laughs> เนี่ย เข้ามาก็จะเห็นสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย ปาล์มนะครับ พื้นที่ก็ เป็นที่ตรงนี้ก็ปลูกของได้นะครับปลูกของได้แน่นอนครับเนี่ย เนี่ยฮะ ปาล์มนี้สามารถเก็บผลผลิตได้เลยนะครับ มีทั้งหมดสิบสองไร่นะครับปลูกพื้นเต็มพื้นที่เลยครับปาล์มด้านหลังติดอ่าน้ำคลองน้ำที่ผมอ่าให้ดูนะครับ นี่ฮะ ร่มรื่นครับบรรยากาศดี ปาล์มสิบสองไร่นี้ไม่น้อยนะครับไม่น้อยเลย เนี่ยดูครับยังมีลูกเต็มเลยครับ เห็นไหมครับนะลูกเต็มเลย เข้ามาในพื้นที่ก็ เนี่ยอย่างที่เห็นครับ มีการระบบน้ำก็มีอะไรก็มีหมดครับนู่นสุดลูกหูลูกตาหน่อยครับ มีการดึงไฟเข้าในพื้นที่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายดูข้างในนะครับว่ามี มี ไฟไปถึงตรงไหนผมว่าน่าจะไปถึงคลองด้านหลังครับเดี๋ยว ไปดูนะครับ ด้านข้างเขาก็ปลูกเป็นสวนครับเนี่ย สวนสวยๆเดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหลังนะครับเบื้องต้นคือดินมันดีมากครับดินเนี่ย ปลูกผลไม้รากไม้ปลูกปาล์มช่วงแซมแซมนี้ปลูก ปลูกอะไรปลูกทุลงทุเรียนได้หมดเลยครับแซมแซมนะครับ ครับนี่ก็คือด้านหน้าทางเข้านะครับ นู่นถึงนู่นแล้วครับไฟฟ้า ในพื้นที่สิบสองไร่ก็ปลูกอย่างนี้เลยปลูกเต็มเลยนะครับ เนี่ย ตรงข้ามเป็นบริษัทปุ๋ยครับผลิตปุ๋ยนะครับปุ๋ยอินทรีย์นะครับเนี่ย เนี่ย ไปเดี๋ยวไปดูด้านในกัน ครับก็คือคลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะครับ ผมมาอยู่ภายในสวนสวนปาล์มนะครับสวนปาล์มก็เนี้ย ลูกปาล์มยังออกรอบโคนอยู่นะครับยังสามารถที่จะตัดได้อีกหลายปีอยู่นะครับ ปาล์มเนี่ยสวยมากๆเลยครับอ่า ทางเข้าออกก็อยู่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมไปดูเนี่ยด้านข้างเนี่ย ที่ผมชอบคือผมชอบตรงนี้ครับมีน้ำอยู่ด้านข้างด้วย อ่าเดี๋ยวไปดูน้ำนะครับ นี่ฮะ คลองน้ำติดด้านข้างเนี่ยยาวมากเลยครับ อืม นี่ครับ ติดนู้นยาวไปนู่นเลยอ้อมทางนู้นด้วย ยาวไปแล้วอ้อมไปทางนู้นด้วยครับเนี่ย ติดคลองด้านข้างด้วย ยาวมาเลยครับ นี่ คลองนี้น้ำไม่แห้งนะครับเนี่ยให้ดู เนี่ย ติดมาตั้งแต่มุมนั้นเลยครับติดคลองแล้วก็ยาวไป อ้อมเป็นโค้งน้ำไปครับนี่ สวยมากๆครับแล้วก็บนต้องปลูกปาล์มไว้เต็มพื้นที่เลยสิบสองไร่ กว่าๆ ที่แปลงนี้ครับซื้อเสร็จนะคุณได้รับผลประโยชน์เลย นะครับผมแนะนำนะครับ ติดน้ำด้วย รับผลประโยชน์เลยนะครับเนี่ย ไม่สมควรพลาดครับผืนนี้ ครับ โค้งน้ำนะใหญ่นะครับ ช่วงแม่น้ำกว้างประมาณยี่สิบเมตรครับเนี่ย ยี่สิบสามสิบเมตรครับช่วงกว้างเนาะ แล้วก็มีปาล์มอยู่ในพื้นที่ทั้งหมดเลย อ่าเต็มเลยสองไร่ครับ แล้วสามารถตัดได้อีกใส่ปุ๋ย ทำความสะอาดครับบรรยากาศดีๆอย่างเงี้ย ช่วงระหว่างแซมนั้นก็สามารถปลูกทุลงทุเรียนปลูกผลไม้รากไม้ได้นะครับ นี่ ครับนี่คือสุดพื้นที่เรานะครับถึงนี้นะครับ นี่ สุดพื้นที่เลย ก็มีต้นไม้สักมีต้นมะพร้าวมีอะไรในพื้นที่ด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่ปาล์มนะครับ เนี่ยไม้ทรงไม้สักครับมีครบ ปาล์มนี่ก็ ยังได้อีกหลายปีครับเนี่ยถึงตรงนี้ยังมีอีกรอบคอเลยครับ <laughs> เขาเรียกว่ารอบคอนะครับทลายปาล์ม ทลายหนึ่งก็ถ้าบำรุงหน่อยก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบกิโลครับ กิโลละสามบาทกว่าสี่บาทนะครับ คูณไป อ่าไม่ต้องมาปลูกปาล์มนะครับอันนี้เบ็ดเสร็จเลยไม่ต้องมานับหนึ่งใหม่อันนี้นับได้ถึงเจ็ดแปดเก้าไปแล้วครับเนี่ย ทางนี้คือทางผ่ากลางที่นะครับ ขวามือเราก็จะเป็นแม่น้ำเอ่อคลองไม่ใช่แม่น้ำคลองนี่ก็คือคลองใหญ่น้ำไม่น้ำไม่ท่วม แล้วก็ทางเข้าออกก็สะดวกนะครับ ผมชอบที่มันมีคลองนี่ครับที่คลองเนี่ยเพราะว่า จะทำอะไรมันต้องมีน้ำนะครับไม่มีน้ำนี้มัน ก็ทำกันลำบาก มีน้ำมีไฟนะครับ อ่าทางเข้าออก สบาย เอ่อโรงผลิตปุ๋ยก็อยู่ตรงข้าม <laughs> ไม่ต้องไปหาซื้อไกลแล้วครับ นี่น้ำเห็นไหมครับนี่ เนี่ยคลองน้ำครับนี่ มันรกหน่อย ต้องมาทำความสะอาดมันที่จริงถนนรอบที่เนี่ยสวยมากเลย เขามีถนนรอบที่อยู่นะครับ ก็เมื่อกี้ที่ผมถ่ายรูปมาโค้งมาฝั่งนี้นะครับครับโค้งออกไป สวยครับแปลงนี้ถือว่าสวยอีกแปลงนึงนะครับ ลงดูพื้นที่จริงทุกแปลงนะครับ ในเขตพื้นที่กบินทร์บุรีครับแปลงนี้ ได้เหงื่อหน่อย <laughs> สิบสองไร่เต็มปลูกไว้หมดเลยครับ ดูทลายครับดู เนี่ยเขาเรียกว่าทลายทลายปาล์มนะครับ จะดำๆหน่อยนี่ยังไม่สุกครับถ้าสุกจะออกแดงๆครับ ทลายปาล์มรอบเลย บางต้นยังรอบอยู่นะครับใส่ปุ๋ยหน่อยผมว่ามันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะครับเนี่ย ทลายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับจากช่องขายที่ดูที่ ดอท คอม ครับตรงนั้นจะเป็นปั๊มน้ำนะครับดูดน้ำขึ้นมาจากคลองนะครับมาใช้นะครับ เนี่ยให้แถมแถมปั๊มไปเลยระบบน้ำทุกอย่างเขาวางไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเรานี่ก็คือเป็นห้องน้ำเป็นเป็นขนำเนาะขนำน้อย <laughs> เนี่ยมีไฟฟ้ามีอะไรมาถึงที่นะครับไม่ใช่ที่ไม่ใช่ที่ไม่เจริญนะ ถือว่าสิบสองไร่เต็มสิบสองไร่กว่าๆครับปลูกหมดเลยปลูกปาล์มหมดเลยได้ผลผลิตทุกต้นครับ อ่า เนี่ย ปั๊มน้ำก็มีคลองน้ำก็มีไฟฟ้าก็มี ลองดูนะครับใครพอสนใจที่แปลงนี้ก็น่าสนอีกแปลงหนึ่ง ครับทางออกมาก็อย่างที่เห็นครับเป็นถนนลาดอ่าไม่ใช่ลาดยางลูกรังนะครับแต่กว้างมาก อันนี้อาจจะมารองรับอ่าอาจจะเป็นคอนกรีตหรืออะไรก็ไม่แน่ใจครับแต่ว่ากว้างมากนะครับทำเผื่อไว้
ไป
ด้านหน้าเนี่ยที่เราจะถึงเนี่ยประมาณห่างจากลาดยางลงไปถึงที่เรานะครับประมาณสัก สี่ร้อยเมตรห้าร้อยเมตร จากลาดยางเนี่ยที่ศาลาเนี่ยคือลาดยางแล้วนะครับ จากตรงนี้ลงไปประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรนะครับประมาณนั้น ครับก็ถึงที่เราเลย ไฟฟ้าก็เป็นไฟฟ้าสามเฟสไฟฟ้าบ้านนะครับมีครบเลย แถวนี้ก็ไปอีกนิดก็เป็นอะไรนะ เอส ซี จี ใช่ไหม นู่นนะปูนอินทรีย์เนาะอ๋อ ครับ
แผ่นปูน
เป็นปูนนะครับเนี่ยเป็นลาดยางแล้วครับเส้นนี้
เนี่ยเข้ามาตรงนี้
เข้ามาทางนี้ครับลาดยางเนี่ยฮะ
ก็ข้าสิบเอ็ดไปข้างว่าจำแทบไม่ได้
นี่ฮะ ลาดยางจริงๆ โอเคลงจากเส้นนี้นะครับประมาณสักห้าร้อยเมตรสี่ร้อยถึงห้าร้อยเมตรนะครับถึงที่เราเลยนะครับ อยู่ข้างในเป็นสวนปาล์มทั้งหมดเลยครับติดคลองด้วย นะใครที่หาที่ดินนะครับดิน มี มีปาล์มมีมีผลประโยชน์เรียบร้อยแล้วนะครับไม่สมควรพลาดนะครับที่ดินผืนนี้ ด้านข้างก็ติดคลองน้ำนะครับมีน้ำตลอดทั้งปี โอเคครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับจากช่องขายที่ดูที่ ดอท คอม ครับขอบคุณมากครับ